สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับของ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็น C Class นะครับเป็นล้อของรถ C Class นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ นะครับขนาด 17 นิ้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นล้อยอดนิยม นะครับใส่รถกับ Mercedes-Benz ได้หลายรุ่น นะครับลายนะครับต้นลายหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นลายออกแนวก้านโค้งลายเขากวาง นะครับก็เป็นของ C Class นะครับล้อตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะต้องมี ตานะครับ Mercedes-Benz นะครับดาว3แฉก นะครับแล้วก็มีโลนอลนะครับมีตาโลนอลอยู่ นะครับล้อตัวนี้ผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับ Made in เยอรมนี นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 48.5 นะครับ ก็เป็นล้อแท้เลย นะครับ ล้อพวกนี้นะครับถ้าคุณไปเบิกใหม่นะครับแบบถือเงินขึ้นไปที่ศูนย์โชว์รูมเลยเนี่ยคุณจ่ายเป็นแสน นะครับเพราะว่าราคารถเป็นล้านนะครับล้อพวกนี้หลักแสนแน่นอน นะครับอยู่ที่ว่าเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าคุณมาซื้อร้านเราหาถอดล้อมือสองสภาพสวยๆเนี่ยราคาถูกลงเยอะนะครับในท้องตลาดหาจับเล่นกันได้นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ